สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันอังคารขึ้น 2 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่จิ้นดารากับนักการเมืองแถวหน้านะครับวันนี้จะเป็นคู่ของคุณ แอปทักษอร ภักสุขเจริญกับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับคู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ไว้หลายครั้งในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับณปัจจุบัน ฝ่ายหญิงมีชายหนุ่มอายุน้อยมากความสามารถขายขนมจีบนะครับเลยทำให้ FC เกิดความว้าวุ่น จึงขอให้ช่วยวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคนกันอีกสักครั้ง เลยต้องจัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางความเป็นคู่จิ้น ของทั้งสองคนว่าจะดำเนินไปในทิศทางใดนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นกระแสคู่จิ้นช่วงกรกฎาคม 66 ที่ผ่านมานะครับระหว่างคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 กับคุณแอปทักษอร ภักสุขเจริญนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งนะครับกับประโยคที่ว่า แอปว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นของคุณทิมพิธานะครับที่ไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยทำให้ด้อมส้มเกิดอาการว้าวุ่น กันเลยทีเดียวเชียวนะครับบรรดาด้อมส้มได้ออกแรงเชียร์บางรายนะครับอยากให้ แอปทักษอรกับว่าที่นายกตกลงปรงใจเหมาะสมกันราวกิ่งทองใบหยกอะไรประมาณนั้นนะครับที่สำคัญคุณแอปทักษอรเจอคุณหนุ่มกรรชัยซักไซไร่เรียงจนหมดหนทางที่จะเลี่ยงนะครับโดยคุณหนุ่มถามว่าโสด 100% ใช่ไหมตอนนี้คุณแอปตอบว่าร้อยบ้างไม่ร้อยบ้างงานนี้เอาเป็นว่าระหว่างคุณทิมพิธากับคุณแอปทักษอรกระแสความเป็นคู่จิ้นทำเอาด้อมส้มถึงกับหัวใจเบ่งบานเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียวนะครับและแล้ว ความทุกข์ไม่เที่ยงฉันใด ความสุขก็ไม่เที่ยงฉันนั้น ว่าเป็นนั่นเลยนะครับท่านผู้ชมแต่เกิดปรากฏการณ์นะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 66 ที่ผ่านมานี่แหละครับไม่กี่วันนี่แหละฮะหนุ่มน้อยมาดละมุนนะครับคุณนนกุลชานนท์ออกมายอมรับว่ากำลังเดินหน้าขายขนมจีบฝ่ายหญิงอยู่ โดยกล่าวว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่า กลัวอะไรสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเค ตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่และเป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยในตอนนี้ แต่เราทั้งสองคนยังไม่ใช้คำว่าแฟนวันไหนที่เราสองคน จะเลือกใช้คำว่าแฟนระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนจนถึงภรรยาติดจรวดแน่นอนเพราะเราโต กันแล้วทั้งคู่ และมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผมนะครับงานนี้หนุ่มน้อยมาดละมุนเปิดเกมรุกแบบไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวกันเลยทีเดียวเชียวมาแบบนี้พ่อส้ม ทิมพิธาจะว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับ คุณแอฟทักษอร ภักสุขเจริญเกิดวันที่ 27 ตุลาคม 2523 ตรงกับวันจันทร์แรม 3 ค่ำเดือน 11 ปีวอกนะครับอายุปัจจุบันคือ 43 ปี 17 วันนะครับเลยวันเกิดมา 17 วันย่าง 44 นะฮะคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2523 ตรงกับวันศุกร์แรม 10 ค่ำเดือน 9 ปีวอก อายุปัจจุบันคือ 43 ปี 2 เดือนกับ 9 วันย่าง 44 นะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันเรื่องความรักคู่ครองกันเลยละกัน คุณแอฟเกิดวันจันทร์คุณทิมพิธาเกิดวันศุกร์ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่เสน่หาเคมีตรงกันนะครับ วันเกิดเดือนเกิดนะคุณแอฟมีดาวพุธกุมนะครับคุณทิมพิธามีดาวจันทร์กุมในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นคู่มิตรคู่มิตรแปลว่าส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกัน ความมั่นคงครอบครัวพันธุ คุณแอฟทักษอรจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับด้วยพันธุเป็นศรีในทางทักษาคุณทิมพิธาจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือพันธุเป็นมนตรีส่งเสริมส่วนมีดาวราหูเกาะนั้นหมายถึงความอึมครึมหรือความไม่สมบูรณ์ มั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะนะครับคุณแอฟทักษอรจุดนี้ค่อนข้างดีด้วยดาวเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับและเป็นมูละในทางทักษะด้วยคุณทิมพิธาจุดนี้ข้อเสียข้อดีพอๆกันนะครับข้อดีคือเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์เช่นเดียวกันและมีราหูเกาะเช่นเดียวกันนะครับ คู่ครองปัตตนิคุณแอฟมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติหรือมีทรัพย์ด้วยปัตตนิกระทบสุภะคู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตาด้วยไปกระทบมหาอุปถัมภ์ในอังควิชานะครับส่วนข้อเสียก็คือในดวงชะตาจะได้คู่มีตำหนิด้วยปัตตนิไปกระทบหินะ มีโอกาสแต่งงานมากกว่า1ครั้งด้วยปัตตนิซ้อนด้วย11ราชาโชคโงเห้งมีปัญหาสวยแต่อาภัพคู่ด้วยโหนกแก้มสูงที่ทั้งสองข้างนะครับใบหน้าค่อนข้างเรียวคุณทิมพิธาจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับหากได้คู่โฉลก ปัตตนิไปกระทบโภคาคู่นั้นจะมีทรัพย์ปัตตนิเป็นอายุในทางทักษะมีความมั่นคงปัตตนิกระทบทาสาคู่นั้นจะสร้างฐานะร่วมกันนะครับเมื่อมองโดยภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับคู่วันเกิดถือว่าดีนะครับเป็นคู่เสน่หา รสนิยมตรงกันส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันนะครับคู่เดือนเกิดถือว่าดีมากนะครับเป็นคู่มิตรส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันเช่นกันนะครับความมั่นคงครอบครัวคุณแอฟดูจะมีภาษีดีกว่าคุณทิมพิธานะครับความมั่นคงคู่คุณแอฟก็ดูมีภาษีดีกว่าคุณพิธานิดหนึ่งนะครับความเป็นคู่ครองในดวงชะตาของคุณแอฟจะได้คู่มีตำหนิเป็นคู่ที่มีเกียรติหรือมีทรัพย์นะครับคุณทิมพิธาจะได้คู่มีทรัพย์รวมทั้งเป็นคู่ที่สร้างฐานะร่วมกันนะครับในดวงชะตาของคุณแอฟทักษอร นั้นมีความชัดเจนมากในเรื่องของคู่ครองความรักช่วงอายุ 43 ย่าง 44 นี้แหละครับก็คือตุลา 66 ถึงตุลาคม 67 ส่วนในดวงชะตาของคุณทิมพิธาจะมีความชัดเจนเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามช่วงอายุ 44 ย่าง 45 คือเรากันยา 67 ถึงกันยา 68 นะครับเมื่อเทียบจากดวงชะตาของทั้งสองคนจะมีการคาบเกี่ยวกันอยู่ช่วงปลายๆของปี 67 นะครับคู่นี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับที่จะสร้างเส้นทางความรักร่วมกันนะครับแต่ก็มีข้อแม้ว่าดวงชะตาของคุณนนกุลชานนท์ค่อนข้างจะมีความเข้มแข็งมากในช่วงอายุ 27 ย่าง 28 คือราวมิถุนา66 ถึงมิถุนายน 67 นะครับในดวงชะตาของคุณนนกุลนั้นจะมีการอ่อนกำลังลงหลังจากมิถุนา67 นะครับประกอบกับดวงชะตาของคุณทิมพิธาจะมีความเด่นชัด หลังจากกันยา 67 จนถึงกันยา 68 นะครับเมื่อวิเคราะห์โดยภาพรวมแล้วต้องขอบอก FC ของทั้งสองท่านว่า หากคุณแอฟทักษอร ยังไม่ตอบรับหรือมีความชัดเจนกับคุณนนกุลก่อนตุลา 67 นะครับความชัดเจนจะไปอยู่ที่คุณทิมพิธาดวงชะตาของคุณแอฟทักษอรกับคุณนนกุลก็ถือว่าเป็นคู่เคมีคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่จิ้นก็ได้คู่จริงก็ดีดวงชะตาของคุณทิมพิธากับคุณแอฟทักษอรก็ถือเป็นคู่เคมีคู่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ งานนี้ต้องขอบอกว่าไม่ว่าคุณแอฟทักษอรจะมีคนรู้ใจเป็นคนหนุ่มอายุน้อยหรือชายหนุ่มที่มีตำหนิก็ถือว่าทั้งสองคน ดีด้วยกันทั้งสองคนนะครับเป็นคู่เคมีเรียก ว่าดีทั้งสองคนนะครับหรือสวยเลือกได้จริงๆส่วนจะเป็นใครหรือผู้ใดจะขึ้นอยู่กับวันเวลาที่แจ้งไปหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้ง3คน ให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก การเรียนธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ 5 อย่างคือ 1 วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุล เพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ4คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ5คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับ การรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้ล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-159-9996 เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบซึ่งหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำรายการไว้มากเกือบ300 คู่เลือกคู่ที่ชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ